สวัสดีครับ สวัสดี FC ครับ สวัสดีพี่ๆนานาทุกท่าน ตอนนี้ก็เลิกงานนะครับ จะกลับไปสวนไปกรีดยาง เมื่อวานไม่ได้เข้าสวนครับ กลับเมื่อคืน วันนี้ก็จะไปสองเจ้าเลยครับ ของแม่น้องแล้วก็ของ ป้า มาดูครับ ฟ้าก็มืดมาแล้วไม่รู้จะได้เข้าหรือเปล่า ตอนนี้ก็น่าจะเป็นประมาณบ่าย 3 โมงครับ นี่จะเป็นห้องนอนของแม่น้องก็เริ่มแล้วครับ เริ่มลงมือแล้ว ตอนนี้เข้ามาช่วงบ่ายก็จะได้ประมาณนี้ครับ เราทำเป็นแนวไว้ก่อน แล้วก็มาพรุ่งนี้ก็จะง่ายหน่อย มันมีแนวมีระดับไปแล้ว จะเป็นสี โทนเทานะครับ ตัวนี้ ส่วนห้องของน้องสดิงก็ ปูได้เยอะนะครับ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่สองฝาให้ลูกอ่องทำครับ คือผมมาตั้งแนวไว้แล้วก็ให้ลูกอ่องเข้ามาปูต่อ จะเป็นสีไม้สัก ไม้สักทองครับ น้องชอบโทนนี้ ปิดหน้าต่างครับ ก็กำลังจะกลับบ้านนะครับ ดูครับดูฟ้า ถึงเวลาก็ เหมือนนัดไว้ ไม่รู้จะได้เข้าสวนหรือเปล่าครับวันนี้ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่นายออยู่เลย เมื่อวานตื่นตี 3ครับเมื่อคืน ก็จะเข้าสวนยางแต่ฝนตก ก็เลยไม่ได้เข้าไป ส่วนที่ทำงานก็จะรกนะครับ เดี๋ยวค่อยเก็บกวาดทีเดียว ย้ายของบ่อยแล้วครับ 4-5 ครั้งละ ย้ายไปนู่นย้ายไปนี่ ส่วนห้องครัวก็เสร็จแล้วครับ เหลือแต่ติดตั้งอุปกรณ์ เคาน์เตอร์เสร็จเรียบร้อย เก็บยาแนวแล้วครับ รอให้ยาแนวแห้งอีก ก็จะเก็บอีกรอบสอง ก็ถือว่าโอเค นี่คือเก็บรอบแรกก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เก็บรอบแรก ให้ยาแนวแห้งอีก เก็บรอบสองอีกครับ ดู ตรงนี้ก็ เก็บนะครับ เหลือ ผนัง ก็ขูดพวกปูนออกแล้วก็ทาสีเก็บงาน เอาไว้ ตอนทาสีนะครับ นี่ก็ยังไม่ได้ต่อท่อเลย ตัวนี้จะเป็นซิงค์ล้างจาน ตัวนี้ก็จะเก็บทาสีเหมือนกันครับ เอาไว้งานสีข้าวเดี๋ยวค่อยทำทีเดียว ตรงนี้จะเป็นซิงค์ ก็จะประมาณนี้ครับ งานก็งานบ้านๆ ไม่มี อุปกรณ์อะไรครับ มีแค่ค้อนยางแล้วก็ค้อนตอกตะปู ไปครับกลับบ้านครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับแค่มาส่งงาน เดี๋ยวกลับบ้านเข้าสวนยางครับวันนี้ต้องเข้าไป3ที่เลยครับ ห้องนอนห้องน้ำก็ใช้ได้แล้วครับ แต่ห้องอาบน้ำ นี่ ไว้ติด ผนังอีกครั้งหนึ่งติดฝาครับ ปูฝา ใช้ได้แล้วครับ ได้ขัดไปก่อน ส่วนสวิตช์ไฟก็รื้อ จะมาติดตรง บนเนื้อด้านบน ของกันเปื้อน จะมีสวิตช์เราเสริมปลั๊กเข้ามาอีก ครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ครับก็ขอบคุณทุก กำลังใจขอบคุณทุกเม้นท์ทุกไลค์นะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ